สวัสดีครับวันนี้พามาชมบ้านสไตล์มินิมอลที่อำเภอเมืองตำบลสุรนารีครับผมบ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์มินิมอลจากทางแอ็ดไมรนะครับก็มีการใช้โทนสีหลักทั้งหมดสามโทนนะครับนั่นคือสีขาวสีเทาและสีน้ำตาลนั่นเองนะครับแล้วก็จุดของบ้านหลังนี้นะครับต้องการความเป็นส่วนตัวของเจ้าของบ้านนะครับเราก็เลยเลือกใช้กำแพงรั้วตกแต่งแบบนี้เลยนะครับสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับเพื่อป้องกันสายตาจากคนที่อยู่นอกบ้านนะครับไม่ให้มองเข้าไปเห็นคนที่อยู่ในบ้านนั่นเองแล้วก็สามารถระบายอากาศด้วยบล็อกลมที่เราเจาะช่องไว้ให้แบบนี้เลยนะครับก็จะสามารถระบายอากาศได้ดีนะครับลมก็ยังสามารถพัดเข้าสู่ตัวบ้านได้อยู่นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูภายในบ้านกันครับว่ามีพื้นที่อะไรกันบ้างนะครับอ่าโดยพื้นที่แรกนะครับโซนนี้นั่นก็คือโซนของโรงจอดรถของบ้านนะครับเราจะทำพื้นที่ไว้สำหรับจอดรถทั้งหมดสามคันนั่นเองนะครับนอกจากจอดรถแล้วนะครับเรายังสามารถทำเป็นพื้นที่ปาร์ตี้ทานหมูกระทะกับเพื่อนที่หน้าบ้านได้เลยนะครับอ่าใครที่ชอบปาร์ตี้นะครับก็ควรจะมีพื้นที่แบบนี้ไว้ที่ตัวบ้านนะครับพื้นที่ถัดไปนะครับนั่นคือพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้านนะครับโดยโซนนี้ก็จะมีการปูสนามหญ้านะครับแบบนี้เลยกว้างๆแบบนี้เลยนะครับสามารถนั่งเล่นโซนนี้ได้นะครับแล้วก็สีหลักของบ้านเนี่ยเราจะใช้เป็นสีขาวนะครับซึ่งเป็นสีขาวที่แอ็ดไมรใช้ประจำนะครับซึ่งสีรั้วเนี่ยก็ใช้สีขาวนี้ด้วยนะครับนั่นคือสีขาว Simply White นั่นเองอ่ะก็จะได้เป็นผนังหลักสีขาวแบบนี้เลยนะครับอ่าฝั่งนี้ก็เป็นโซนของโรงรถส่วนสีของโรงรถเนี่ยเราจะสั่งผสมพิเศษนะครับให้เป็นสีเดียวกับสีน้ำตาลหลักของบ้านนะครับโดยสีน้ำตาลหลักของบ้านเนี่ยเราจะเลือกเป็นสีน้ำตาล Stylish Auburn นะครับก็เวลาอยู่ใกล้กับสีขาวนะครับก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันนี่ก็จะเป็นสีน้ำตาล Stylish Auburn นะครับแล้วก็สีขาว Simply White ที่ใช้เป็นสีขาวหลักของบ้านนั่นเองครับผมแล้วก็สีสุดท้ายนั่นก็คือสีของเชิงชายหลังคานะครับเราจะเรียกว่าสีเทา Dark Yard นะครับก็คือสีที่อยู่ข้างบนนั่นเองนะครับก็จะเป็นสีที่ตัดระหว่างโซนหลังคาบ้านกับโซนผนังหลักของบ้านนั่นเองครับผมอ่าเมื่ออยู่รวมกันนะครับก็จะได้เป็นบ้านสไตล์มินิมอลแบบนี้เลยอ่านี่คือภาพรวมเนาะน่าอยู่มากๆอีกหลังหนึ่งของแอ็ดไมรเลยนะครับแล้วก็บ้านหลังนี้ครับถ้าเกิดใครอยากชมบ้านจริงสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวนิวจะพาเข้ามาชมที่หน้างานจริงๆเลยครับผมอ่าแล้วก็ใครที่ชอบบ้านหลังนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยเพราะว่าคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูพื้นที่ในบ้านกันครับว่ามีพื้นที่อะไรบ้างใช้วัสดุแบบไหนหรือกระเบื้องในบ้านเนี่ยจะสวยแค่ไหนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย